จังหวัดระยอง ได้กล่าวต้อนรับในนามจังหวัดระยอง ขอเรียนเชิญค่ะ
กรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลที่เคารพอย่างสูง เรียนคณะตรวจเยี่ยมและคณะติดตามที่เคารพทุกท่าน แบ่งการปกครองออกเป็น 8 อำเภอ 58 ตำบล และได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีความหลากหลายของผลไม้นานา
รวมจำนวน 11 แห่ง เมื่อปี พ.ศ. 2560 และมีกำหนดการเยี่ยมติดตามงบประมาณ จากมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล เป็นรายการสิ่งก่อสร้างและค้นพัน
กรอบการนำเสนอในวันนี้จะมี 4 ประเด็น ได้แก่บริบทข้อมูลทั่วไป ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ สิ่งสนับสนุนจากมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล และแผนการพัฒนาโรงพยาบาล
บริการสุขภาพบนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของชุมชน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระนิธิ
ให้ผู้ป่วยเบาหวานรายใหม่และความดันโลหิตสูงรายใหม่น้อยกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ นอกจากนี้เรายังมีบริการ VIP Admission ซึ่งเริ่มต้นในรพ.สต.เครือข่ายทั้ง 6 แห่ง เนื่องจาก เห็นว่าเป็นคน
จากการดำเนินงานมีข้อเสนอแนะจากผู้รับบริการให้มีการจัดกิจกรรมเพิ่มขึ้น เพื่อให้สอดคล้องต่อความต้องการพัฒนาคลินิก จึงได้เข้าศึกษาดูงานณศูนย์ฝึกสมองจุฬาลงกรณ์เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2567 หลังจากนั้นมีการ
เพื่อการศึกษา อีกหลายท่านด้วยกันที่ตามมา ท่านแรกก็คือคุณหมอสาร สันติวรกุล ผอ.โรงพยาบาลห้วยกระเจาเฉลิมพระเกียรติครับ
ห้องน้ำก่อนนะ นี่หมอ
ใช่ครับ นี่เป็นการฝังเข็ม การฝังเรื่องหน้านะครับ จะเป็นการกระตุ้น
คนจีนเขาเรียกอะไร ตำรับมันจะดีอย่างนี้เลย ก็ต้องอธิบายไประบบ ไม่ให้เหมือนกันว่าตรงไหนก็เช็ค ดีไหม เลือดไม่ออกไหมธรรมดาเลือดออกไหม
ปกติข้อแก้วเลือด
แล้วเราให้บริการอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นนวัตกรรมบาร์
คืออะไร
แต่อันนี้เราจะใช้เป็นสมุนไพรที่เป็นบดเป็นผงค่ะ
เป็นสมุนไพร
เป็นก้อนสมุนไพรแช่เท้า อันนี้ลดอาการชาที่ปวด ค่ะก็ของคนที่ มีอาการปวดน่องหรือว่าต้นขา จะช่วยได้ก็คือ
จับได้ไหม อยากได้ จะมีสองโรคที่ คือโรคอัลไซเมอร์หรือความจำเสื่อมไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วมันก็ค่อยมากขึ้นเรื่อยๆทีนี้คำถามว่า เราจะทำยังไงให้คนมันชะลอความเสื่อม เข้าใจไหม ทำยังไงให้สมองเนี่ยมันเสื่อมช้า Soleus exercise นี่ทำสองท่าเลย ท่าแรกเนี่ยให้เขย่งเดี๋ยวนะผมจะลบ เขย่ง7 8 9 10ท่าที่สอง ให้เขย่งส้นเท้า1 2 3 4แต่ต้องจับนะต้องจับผมต้องจับไม่งั้นล้มนะหลับกับเขย่งส้นเท้าเขาเรียก soleus exercise เปิดดูใน Google ได้ อ๋อทำประจำอยู่แล้วนะโอ้ดี